สวัสดีครับผมมาลีนะครับผมผมจะมาแนะนําตัวงานเฉพาะแสกรุ่นนี้นะครับรุ่นนี้จะเป็นแฮร์พีซปิดผมบางผมแท้หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมจะเป็นงานทอมือเต็มแผ่นนะครับผมจะเป็นงานทอมือแบบซิ้วนะครับหนังศีรษะเสมือนจริงนะครับผมรุ่นนี้นะครับจะเป็นแฮร์พีซปิดผมบางเฉพาะแสกนะครับผมความบางของตัวงานนะครับผมบางมากนะครับผมและด้านบนจะเป็นงานทอมือแบบซิ้วนะครับหนังศีรษะเสมือนจริงนะครับผม คือถ้าเรามีปัญหาผมบางเฉพาะแสกนะครับผมคือลูกค้าบางคนแสกกลางคือแสกซ้ายแสกขวาน,นะครับไม่เหมือนกันนะครับผม <g ul ose> ถามว่าตัวนี้ปัดเปลี่ยนแสกได้ไหมนะครับตัวนี้นะครับสามารถปัดเปลี่ยนแสกได้นะครับผมแต่จะปัดเปลี่ยนแสกได้ไม่เยอะนะครับเพราะว่าแผ่นง,งานของเขาจะเป็นแผ่นงานเล็กเนาะคือถ้าเราปัดข้างในข้างหนึ่งเยอะไปถ้าเราปัดไปด้านซ้ายเยอะ ด้านขวาก็จะหนาด้านซ้ายก็จะบางนะครับผมผมจะมาแนะนําให้ลูกค้าเหมือนตัวนี้ผมไดแสกกลางไว้นะครับผมหุ่นตัวนี้นะครับผมได้ไดแสกขวาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมผมจะมาติดลงไปเลยนะครับผม คือล,ลักษณะการใดของเรานะครับผมผมจะไม่ใดถึงด้านหน้านะครับผมถ้าเราใดถึงด้านหน้านะครับจะเห็นขอบรอยต่อนะจะเป็นเห็นขอบของแผ่นง,งานนะครับผมเสร็จแล้วนะครับเราก็จะมาหวีจัดแต่งทรงผมนะครับผมประมาณนี้ถ้าผมเรายังสั้นกว่าตัวงานแฮ์พีสนะครับเราสามารถไปให้ช่าง ตัดเก็บทรงความยาวได้เลยนะครับผมเพื่อให้ความยาวเท่ากันนะครับผมนี่นะครับเดี๋ยวผมให้ดูขอบรอยต่อน,นะครับผมจะแนะนําวิธีนี้นะครับสําหรับงานรุ่นนี้จะเป็นงานตัวเฉพาะแสกนะครับผม,มเสร็จแล้วเราก็ไปจัดแต่งทรงผมเก็บทรงอีกนิดนึงคือความยาวสองข้างอ่ะถ้าเราเป็นคนแสกขวาอยู่แล้วนะ เราก็จะตัดเก็บสงผมเราก็รู้ของเราอยู่แล้วว่าเราแสกขวาของแฮพีนะครับจะไม่เท่ากันอยู่แล้วถ้าเราไม่ใช่คุณเป็นคนแสกกลางนะครับผมประมาณนี้นะครับสาหรับลูกค้าท่านใดน,นะครับต้องการสอบถามเพิ่มเติมหรือสั่งซื้อสินค้านะครับผมสามารถแอดไลน์หรือโทรมาสอบถามผมได้เลยนะครับผมสําหรับวันนี้ผมอาตีลาตีพี่ผมต้องลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ